มา มา มึงมา มา <laughs> มาใครสิเก่งก็กัน เอ้า อำเขามาอำเขามา อะไรประมาณเนี้ย <laughs> ทุกคนเหมือนผีบ้า เรื่องผีอำเนี่ย ใคร ถ้าเกิดใครเป็นเนาะ ใครเป็นแล้วก็ใครแบบกลัวอะไรเงี้ย แก้ได้โดยการ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะปายจะมานั่งปอกถั่วแล้วก็เดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องผีๆให้ทุกคนฟังนะคะ แต่ว่าบอกไว้ก่อนว่าเรื่องของปายนี้เป็นเรื่องผีที่ไม่หลอนนะคะ ทุกคนจะไม่ไสยศาสตร์นะคะ ก็จะไปทางค่อนไปทางวิทยาศาสตร์นะคะ <laughs> บุย ก็ปายจะมาแชร์ประสบการณ์อาการผีอำของตัวเองให้ทุกคนฟังนะคะปายเนี่ยจะเป็นคนที่มีอาการผีอำบ่อยนะคะ เป็นตั้งแต่เด็กมาเลยมาตั้งแต่อยู่บ้านอยู่เมืองไทยนะคะ แล้วก็จนย้ายมาอยู่ต่างประเทศก็ยังเป็นอยู่ แล้วก็ช่วงอยู่ต่างประเทศก็เป็นหนักหนักยิ่งกว่าตอนที่อยู่เมืองไทยอีกนะคะ ปกตินิสัยส่วนตัวของปายนี่ปายจะเป็นคนนอนขี้เซานะคะ ทุกคนก็จะเป็นคนที่ชอบนอนมากๆ นอนกลางวันอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าอยู่บ้านตอนเรียนหนังสือเรียนอะไรอยู่วันหยุดวันอะไรอย่างเงี้ย ถ้าไม่มีอะไรทำไปก็นอนกลางวันอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็จะมีอาการผีอำอยู่เรื่อยๆ อาการผีอำก็คือคิดว่าหลายๆคนน่าจะรู้นะคะ มันก็จะเป็นอาการที่เหมือนเราครึ่งหลับครึ่งตื่นหรือว่าบางครั้งก็ตื่นแล้วแต่ว่าเราขยับตัวไม่ได้ค่ะ ทุกคนมันก็จะเป็นอาการที่แบบมันอึดอัดนะคะ แต่ว่าในขณะที่ปายเป็นปายไม่เคยเจอภาพหลอนหรือไม่เคยแบบเห็นอะไรแบบนี้นะคะ ว่ามีคนมากดทับนั่งทับหรืออะไรอย่างนี้ไม่มีนะคะ ก็จะเป็นประมาณความรู้สึกที่มันขยับไม่ได้อะค่ะ เหมือนเราตื่นเรามองเห็นแล้วแต่ว่าเราขยับไม่ได้นะคะ นั่นแหละก็ไปก็จะเป็นมาแบบมาตลอดมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ทีนี้พอย้ายมาอยู่เมืองนอกเนี่ยมาอยู่ฟินแลนด์นะคะ ไปก็จะเป็นหนักขึ้นก็คือช่วงที่ตั้งท้องนะคะ ตั้งท้องลูกคนแรกเนาะทีนี้ไปก็ไม่ได้ทำอะไรอยู่บ้านค่ะพ่อบ้านก็ไปทำงาน เราก็อยู่บ้านกินกินนอนนอนอยู่บ้านนะคะ เราก็จะนอนกลางวันเยอะ พอนอนเยอะแล้วก็มันก็จะชอบเป็นค่ะทุกคนกลางวันก็เป็นกลางวันก็นอนกลางวันเสร็จแล้วก็เหมือนจะตื่น แต่ว่าก็ขยับไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ มันก็ต้องใช้เวลาแล้วก็รู้สึกกลัวนะคะ ทุกคนก็รู้สึกกลัวอยู่ มันก็เป็นแบบเป็นความเชื่อมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยมาก็คือคนเฒ่าคนแก่ก็จะบอกว่าอาการแบบเนี้ยมันคือโดนผีอำอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็ยิ่งเป็นคนกลัวผีอยู่แล้วเราก็กลัวกลัวแต่ว่าก็ยังนอนนะคะ มันก็จะชอบเป็นเวลาที่เรานอนแล้วก็จะตื่นเนี่ยมันตื่นไม่ได้ บางครั้งก็จำได้ว่าท้องใหญ่ ๆนะคะ ตอนกลางคืนพ่อบ้านนอนอยู่ข้างๆเนี่ย เราเหมือน รู้สึกตัวขึ้นมาแต่ว่าขยับตัวไม่ได้ตะโกนเรียกให้พ่อบ้านน่ะ ได้ยินอ่ะเขาก็ไม่ได้ยินคือเราคิดว่าเราตะโกนแต่ว่าเราก็ไม่ได้ตะโกนอย่างเงี้ยนะคะก็ <laughs> ทุกคนก็คงจะรู้ถ้าใครเคยเป็นนะคะก็มันก็จะประมาณนี้ค่ะพอมีลูกไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะไปก็จะ ปกติถ้าลูกไปโรงเรียน8 โมงเนาะ ถ้าไปเข้างานกะบ่ายเนาะเลิกงานมา ไปก็จะได้นอนประมาณ เที่ยงคืนนะคะประมาณเที่ยงคืนแล้วก็ตื่น7 โมงเพราะว่าต้อง ตื่นกับลูกนะคะหาข้าวหาน้ำอะไรให้ลูกกินไปโรงเรียนเนาะพอลูกไปโรงเรียนเสร็จถ้าไปจะไปเข้ากะบ่ายอีกนะคะไปจะนอนก่อน จะไปนอนอีกรอบค่ะทุกคนแล้วก็จะชอบเป็นตอนนั้นนะคะก็คือ เหมือน พอนอนลงไปเหมือนเราจะหลับแล้วก็ขยับตัวไม่ได้ละอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าบางทีนอนไปแล้ว สักครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงทีนี้เราจะตื่นละ ตื่นแล้วก็ ขยับตัวไม่ได้นะคะมันก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็เป็นบ่อยค่ะทีนี้เราก็ เล่าให้พ่อบ้านฟังก็เล่าให้ฟังอยู่เรื่อยๆนะคะแต่ว่าพอหลังๆเนี่ยเล่าให้แกฟังบ่อย ก็ถามแกว่าไม่เคยเป็นเหรอฉันชอบเป็นแบบนี้อะไรเงี้ย แล้วแกก็ บอกไม่เคยเป็นแล้ว ได้ยินบ่อยเข้าบ่อยเข้าแกก็เลยไป search Google นะคะไปหาว่าอาการแบบนี้มันคืออะไรก็แปลกเนาะอินเทอร์เน็ตก็มีแต่ว่าไปไม่เคยคิดที่จะ ไปหาข้อมูลเลยนะทุกคนก็คือความเชื่อมาจากบ้านเราว่าการแบบนี้คือโดนผีอำก็เชื่อมาอย่างนั้นแล้วก็ไม่เคยค้นข้อมูลอะไรเลยว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้นะทำแล้วมันจะแก้ยังไงอะไรเงี้ยไปไม่เคยแล้วก็จนถึงประมาณ น่าจะเพิ่งปีที่แล้วเองนะคะที่พ่อบ้านแกก็ค้นข้อมูลให้เราว่าเราเป็นอะไรเพราะว่าเราเริ่ม หลังๆมาเนี่ยก็จะ พูดให้แกฟังบ่อยเงี้ยแกก็เลยค้นข้อมูลแล้วก็ เปิดวิกิพีเดียนะคะแล้วก็แปลเป็นภาษาไทยให้เราอ่านแล้วก็อ่าน อ๋อ ก็คือมันเกิดจากอาการ มันเป็น ทางวิทยาศาสตร์เลยค่ะก็คือเกิดจากที่การไปก็จำไม่ค่อยได้เนาะมันเป็นการที่เราอ่ะที่สมองอ่ะเราตื่น แต่ว่าร่างกายยังไม่ตื่น <laughs> ก็คือบางทีที่เราตื่นปุบปับหรือว่าเราเพลียเราเหนื่อยล้าอะไรเกินไปอย่างเงี้ย บางทีเหมือนเรารู้สึกตัวสมองจะตื่นแล้วแต่ว่าร่างกายมันตื่นไม่ทันสมองอะไรประมาณนี้แหละค่ะทุกคนแล้วก็ร่างกายเราก็เลยขยับไม่ได้เราก็ต้องให้เวลาแต่ว่าจริงๆอ่ะถ้าอยู่ในสถานการณ์มันจะอึดอัดมากเลยค่ะทุกคนคือมันจะรอเฉยๆแบบ เหมือนจะตื่นแต่ว่าขยับเขยื้อนตัวไม่ได้มันก็รอไม่ได้มันก็พยายามจะดิ้นแล้วมันก็เหนื่อยด้วยนะคะ <laughs> มันก็เหนื่อย พอหลังจากพ่อบ้านชี้ทางสว่างให้นะคะไปก็ โอเค รู้ละ เราก็นิ่งลงนิ่งลงกับอาการแบบนี้นะคะ แล้วก็พอเกิดอาการแบบนี้ไปก็จะค่อยๆพยายามขยับตรงไหนก็ได้ค่ะ ทีนี้ของปายเองก็ปายจะใช้ นิ้วเท้าค่ะทุกคนก็จะค่อยๆขยับนิ้วเท้าแต่มันเหนื่อยมากเลยนะคะ <laughs> ก็คือมันเหมือนการฝืนที่ร่างกายเรายังขยับไม่ได้ยังไม่ตื่น แต่ว่าเราฝืนมันอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเหนื่อยหน่อยแต่ว่าถ้าเราเริ่มขยับจากที่ปลายเท้านะคะ เริ่มขยับมานิดนึงนิดนึงทีนี้มันก็จะค่อยๆคลายออกค่ะทุกคน บางครั้งก็เวลานอนอย่างเงี้ยนะคะ ก็ พอจะนอนลงไปปุ๊บเหมือนเราเหนื่อยมาก แล้วก็ เรานอนไม่ค่อยพอแล้วก็แต่ใน จิตใต้สำนึกเราบอกว่าเราต้องตื่นแล้วแหละ เพราะว่าเดี๋ยวต้องทำกับข้าวเดี๋ยวต้องเตรียมตัวไปทำงานนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ย มันก็เกิดการต่อสู้เหมือน เราอยากหลับแต่ว่าร่างกาย คือจะหลับไปแล้ว แต่ว่าสมองก็ ตื่นดีกว่าอะไรเงี้ยแล้วมันก็สู้กันแล้วร่างกายก็ขยับไม่ได้ มันก็เกิดอาการผีอำเนี่ยค่ะ บางครั้งไปก็ แบบ แหมเพิ่งจะ ภาษาอีสานเรียกว่าเพิ่งจะเสียบเพิ่งสิเสียบไปยังสิแม่จ๋าทุกคนเหมือนเพิ่งจะนั่นแหละเพิ่งจะเคลิ้มไปเพิ่งจะเคลิ้มไปอย่างเงี้ยแล้วก็ อ่ะมาอีกแล้ว อาการที่แบบว่ามันเป็นเหมือน ชาๆไปทั้งตัวยังไงก็บอกไม่ถูกชาๆไปแล้วเสร็จก็ อ่ะขยับไม่ได้แล้ว แต่ว่าเราจะตื่นแล้วเราอยากตื่น บางครั้งก็ฝันไปเลยก็มีว่าฝันว่าตื่นแล้ว แต่ว่ายังไม่ตื่น <laughs> อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นบ่อยค่ะทุกคนแต่ว่าพอเรารู้ทันแล้วว่าอ๋อมันเป็นอาการทาง วิทยาศาสตร์ก็คือสมองกับร่างกายเราไม่สัมพันธ์กันอย่างนี้เนาะ เราก็พอไม่เกิดความกลัวแล้วไปก็ไม่ได้เกิดความกลัวแล้วพอมันเกิดขึ้นมาพอเรานอน จะตื่น รู้สึกว่าตื่นแล้วมองเห็นลางๆแล้วโต๊ะเก้าอี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าขยับตัวไม่ได้เราก็จะ แบบ สู้ค่ะทุกคน <laughs> สู้กับ พยายามปลุกร่างกายอะค่ะพยายามจะขยับเขยื้อนนิ้วเท้ามันก็ยังไม่ได้บางครั้งมันก็นานเหมือนกันนะคะ ก็บางครั้งก็คิดในใจจะมามามึงมามา <laughs> มาใครสิเก่งก็กันเอ้า อำเขามาอำเขามาอะไรประมาณนี้ <laughs> ทุกคนเหมือนผีบ้า <laughs> ก็สู้กับคือเหมือนกับร่างกายสู้กับสมองตัวเองนั่นแหละค่ะทุกคนมันก็บอกไม่ถูกเนาะเวลาเป็นไปจะเป็นบ่อยมากแต่ว่า รู้สึกว่าครึ่งปีหลังเนี่ยจะไม่ค่อยเป็นแล้วค่ะเพราะว่าส่วนมากถ้าลูกไปโรงเรียนแล้วถ้าไปนอนอีกไปจะตั้งนาฬิกาปลุกไว้เลยก็จะประมาณครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยถ้า ตั้งนาฬิกาปลุกไว้พอเสียงนาฬิกา ปลุกขึ้นมาเราก็จะตื่นขึ้นมาเลยมันก็ไม่ได้มีอาการแบบนั้นนะคะแต่ว่าถ้าเราไม่ตั้งนาฬิกาปลุกถ้าเรานอนกลางวันหรือว่านอนอย่างเงี้ยเหมือนลูกไปโรงเรียนแล้วเรานอนอีกถ้าไม่ตั้งนาฬิกาเนี่ย มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคนคือสมองเนี่ยอยากตื่นแล้วแต่ว่าร่างกายมัน มันยังไม่ตื่น <laughs> มันตื่นไม่ทันอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นประมาณเนี้ย เนาะนั่นแหละไปก็มาเล่าสู่ฟังไปก็จะเป็นคน ประมาณนี้เลยค่ะคือขี้เศร้ามากแล้วก็จะเป็นคนชอบนอนละเมอด้วยนะคะทุกคนแต่ก่อน แต่ ตอนนี้ก็ไม่ได้นอนละเมอแต่ก็จะเป็นบางครั้งก็จะเป็นเวลานอนกลางคืนตื่นขึ้นมาฝันอะไรสักอย่าง พอตื่นขึ้นมาแล้วห้องมันก็มืดเนาะตื่นขึ้นมาเห็นผ้าม่านบางทีไปก็จะหลงนะคะทุกคนก็จะมีความรู้สึกว่า อันนี้อะไรวะนี่ที่ไหน นี่บางทีก็ที่โต๊ะตั้งเขาเรียกว่าอะไรอะโต๊ะตั้งโคมไฟตั้งนาฬิกานะคะ อยู่ข้างเตียงนอนอย่างเงี้ยพอเราเห็นมันก็จะมืดๆแล้วก็เราก็จะเป็นเหมือน จินตนาการไปว่ามันเป็นอะไรก็ไม่รู้เราต้องคำดูก่อนว่าเอ๊ะนี่อะไรวะนี่สักพักเราก็ค่อยคลายออกมาว่าอ๋อห้องนอนเรานี่เองอะไรแบบเนี้ยก็มีค่ะทุกคนก็บางทีก็รู้สึกว่า อะไรก็ไม่รู้จักอีหยังจักอีหยังตัวเองนะตัวเองนะทุกคนตัว เองนะ บางทีก็ จักอีหยังกระดอกกระเดียสินอนนอนดีๆกับบ่นอนจังซี่นะจ๊ะ นั่นแหละเนาะทุกคนนั่นแหละไปก็มาเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะคะเกี่ยวกับเรื่องผีอำเนี่ยใครถ้าเกิดใครเป็นเนาะใครเป็นแล้วก็ใครหลอนใครแบบกลัวอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องกลัวนะคะทุกคนมันเป็นอาการแบบนี้นี่เองแล้วก็เรา ถ้าเป็นขึ้นมาก็ค่อยๆขยับนิ้วเท้านะคะขยับทีละนิด ทีละนิดทีละนิดนะคะมันก็จะค่อยๆ คลายออกมาเองนะคะแต่ว่าถ้าเรานอนแบบ นอนเป็นเวลาพักผ่อนให้เพียงพอ ไปว่ามันก็จะไม่เป็นหรอกค่ะอาการแบบนี้ ยังไงไปก็หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับ คนที่ชอบเป็นผีอำเนาะ ส่วนเวลาบางคนอาจจะมีอาการหลอนหรือมองเห็นนู่นนั่นนี่ก็อาจจะเป็นเหมือนเราคิดว่าเราตื่นแต่ว่าเรายังไม่ตื่นจริงๆแล้วก็ฝันไปเรื่อยอย่างเงี้ยมันก็มีค่ะมันก็เป็นอาการที่แบบ เราอาจจะคิดไปเอง เนาะสำหรับไปเองนะคะไปก็เป็นคนกลัวนะคะกลัวเรื่องผีอะไรเงี้ยเป็นคนกลัวแต่ว่าสำหรับ เรื่องนี้ไปก็ คืออยากมาแชร์ว่ามันเป็นอาการทางวิทยาศาสตร์เลยค่ะ <laughs> ก็ แก้ได้โดยการ ค่อยๆขยับนิ้วนะคะทุกคนแล้วก็มีบางคนไปเคยเห็นบางคนจะบอกว่า เขมวท้องก็ได้เขมวท้อง เขมวแบบ แฟบท้องเข้าแล้วก็ปล่อยออกอะไรเงี้ยค่ะเราค่อยๆมันก็จะคลายได้หรือบางทีใครขยับนิ้วได้ ก็ขยับมันก็จะค่อยๆคลายค่ะทุกคนเอาละค่ะวันนี้ปายจะขอลาไปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะทุกคนเนาะ อย่าลืมถ้าชอบหรือไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์ติชมหรือว่ากดไลค์กดติดตามได้นะคะถ้าชอบ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ